สวัสดีค่ะ ต้อมกิ๋นลำมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากิน ตำซั่วหนวดหมึกนะคะต้อมหั่นเนาะตัดหนวดหมึกเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว แล้วก็มีหนวดใหญ่ๆอยู่ตรงนี้หนึ่งหนวดนะคะ น่ากินมากๆ นัวสุดๆนะคะ วันนี้ใส่เป็นพริกป่นนะคะทุกคนชิมปลาหมึก คำแรกแหกหมานเหมือนเดิม เพื่อพี่เพื่อน้องนะคะ อืม เหมาะ มีเม็ดกระถิน ประทีปแกะไว้ให้นานแล้วนะคะ อยู่ในตู้เย็น ยังดีนะคะทุกคนกินได้ เตรียมกรรไกรมาไว้ตัด ขออนุญาตใช้มือเด้อทุกคน สวบเส้นต้องใช้มือ นี่ เคย กินหนวดใหญ่ๆแล้วทุกคนมันเหนียวก็เลยหาซื้อหนวดแบบไม่ใหญ่มาก อืม มันถึงจะไม่เหนียว อืม อืมผักบุ้ง หนวดปลาหมึก ทุกคน ขนมจีนพันหนวดปลาหมึก อืม มากินกันค่ะ อืม หนวดใหญ่ๆทุกคน เอาขนมจีนพันเข้าไปแบบนี้ โอ้ กำใหญ่ขนาด เข้าปากได้ก่อนเนาะ อืม อืม น้ำนัวมาก อืม ทุกคนหนวดใหญ่ ผักกระถิน อืม ขนมจีนเส้นแห้งนะคะทุกคน ถุงละ ห้าสิบกรัม วันนี้ต้องใช้สามถุง เส้นเหนียวนุ่ม ยาวไปจนถึงดาวอังคารทุกคน อืม เอาเส้นพันปลาหมึก มันอร่อยจริงๆนะทุกคน นี่ ใส่คำใหญ่ๆ อืม อืม ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดทุกคน อืม อืม นัว ลำขนาด อืมทุกคน หนวดใหญ่ๆกรึบๆ อืม เมนูนี้แซ่บทุกคน คำสุดท้ายทุกคน หนวดหมึก อืมกรุบกรุบ อืม ลำขนาด ทุกคนอยากให้ต้อมกินอะไรนะอยากให้กินเมนูอะไรอย่างคอมเมนต์มาได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย